ขอท่าออกกำลังกายสำหรับคนที่เริ่มต้นปั้นกล้ามท้องใหม่นะคะ พี่รุ้งจัดให้เลยค่ะ สำหรับคนที่มีพุงอย่าลืม cardio ด้วยนะคะท่าที่หนึ่งค่ะ กระโดดตบนั่นเองนะคะ เป็นการวอร์มอัพ สิบห้า ครั้งนะคะ พักสัก สิบ วินาทีวนไปให้ครบ สิบ นาทีนะคะ สลับกับ pop squat นะคะ เป็นการวอร์มอัพนะคะ สิบห้า ครั้งเช่นกัน พัก สิบ วินาทีวนไปให้ครบ สิบ นาทีนะคะ เรากำลังจะเริ่มปั้นกล้ามท้องนะคะ ยืนบนขาข้างซ้าย ฝึกการทรงตัวไปด้วย เกร็งท้องนะคะ เตะขาข้างขวาขึ้นมาแตะที่ปลายนิ้วมือขวา ข้างละ สิบห้า ครั้งนะคะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งเซต ทำให้ครบ สาม เซต อยากเห็นผลไวก็ ห้า เซต เกร็งท้องไว้นะคะ ฝึกการทรงตัวไปด้วยนั่นเอง ท่าที่สอง ปั้นร่อง สิบเอ็ด นะคะ ยืนบนขาซ้าย พับเอวขวา เข่าแตะศอกหรือศอกแตะเข่าข้างละ สิบห้า ครั้ง ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งเซต อยากเห็นผลไวก็ ห้า เซตนะคะ มี